ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็ วันนี้จะมาทำเป็น ไอ้ รังผึ้งครับ ก็ทำเป็นกล่องไม้ครับ ก็มาก็ เยอะแล้วครับ มาทดลองทำแบบ ในดินนะครับ ก็เป็น ลักษณะ การขุดครับ ขุดเป็น โพรงเข้าไปในจอมปลวก แล้วก็ จะ ทำเป็น รังผึ้งครับ แบบนี้ครับ นี่เป็นกระเบื้องครับ กระเบื้องดินเผาครับแล้วก็ตรงนี้ เป็นทาไข่ผึ้งเรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็ขุด เป็นโพรง ลึกเข้าไปแบบนี้ครับ ก็น่าจะมี ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาเยอะพอสมควรนะครับ ที่เราทำ ในดินแบบนี้ครับ คือปัญหาก็คือ พวกมดครับ น่าจะเป็น ประเด็นสำคัญนะครับ เราอาจจะเห็น มันอยู่ ตัวผึ้งครับ เขา อยู่ตามธรรมชาติเยอะครับแต่ว่า อาจจะเป็น เขาอาจจะได้แบบ พื้นที่เหมาะสมครับไม่มีมด ไม่มีแมลงอะไรรบกวนนะครับแต่ว่า ถ้าเราทำแบบนี้ครับมันอาจจะมี พวกมดพวกแมลงรบกวนนะครับ เราต้องลองดูก่อนครับนี่ครับก็จะ ตัวนี้ก็เป็นอิฐ ตัวนี้เป็นอิฐมวลเบาครับ นี่เป็น จอมปลวกแล้วข้างบนผมก็ได้วาง เป็นหม้อครับล่อไว้อีกอันหนึ่ง ซึ่งก็ ต้องลองดูก่อนครับวาง ทำไว้ทั้งสองอย่างครับครับก็เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับก็ทำง่ายๆครับ รูเข้าออกก็อยู่ ตรงเนี่ยใต้แผ่นกระเบื้องนี่ครับ ก็เป็นรูเล็กๆยาวๆครับ นี่ครับ ก็ต้องลองดูครับว่า ทำแบบนี้มันจะ work แค่ไหนครับ นี่ครับก็ตั้งล่อไว้สองอย่างเลยครับตอนนี้ครับ หม้อครับ แล้วก็ ขุดรูครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ